สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาการงานอาชีพ คุณครูจะมาสอนในเรื่องของงานธุรกิจรายรับรายจ่ายนะลูกนะ รายรับรายจ่ายเป็นยังไง งานธุรกิจเป็นยังไงมาดูกันลูกอ่ะโอเค คุณครูจะเริ่มต้นจากการบันทึกรายรับรายจ่ายนะลูกนะ การบันทึกรายรับรายจ่ายเนี่ยเป็นการ บันทึกรายละเอียดการเงินการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเรานะลูกนะ ก็มีทั้งรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน รายปีนะ เราบันทึกเป็นรายวันไปก่อน พอ 7 วันปุ๊บจะเป็นการบันทึกรายสัปดาห์ พอถึง4 สัปดาห์จะเป็นบันทึกรายเดือน พอถึง 12 เดือนจะเป็นบันทึกรายปีนะลูกนะ เราบันทึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบันทึกทุกวัน บันทึกทุกวัน แล้วบันทึกทำไมอ่ะคุณครู บันทึกทุกวันทำไม มันจะมีความสำคัญอยู่ลูก มีความสำคัญยังไงไปดูกัน ที่จริงอ่ะมีหลายเยอะแยะมากมายเลย อันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูเนาะลูกเนาะ บอกฐานะทางการเงินในอดีตและปัจจุบันเห็นไหม มีทั้งอดีตและปัจจุบัน ถ้าเราบันทึกตั้งแต่เริ่มต้นนะลูกนะ เราจะมาเปิดย้อนกลับไปดูในอดีตว่า เอ๊ะ เราใช้จ่ายเงินเป็นยังไงแต่ก่อนน่ะ รายรับเราเยอะไหม หรือตอนนี้รายรับเราเยอะกว่า หรือค่าใช้จ่ายเราเยอะกว่ารายรับหรือเปล่า เห็นไหมลูก ปัจจุบันนี้ล่ะ ปัจจุบันนี้ โอ้โห โรคโควิดระบาดมากเลย รายรับก็ไม่ค่อยมี มีแต่รายจ่ายอย่างเดียวเลย เห็นไหม เราก็จะมีบันทึกอยู่ แล้วเราก็จะรู้ว่า เราควรจะ ประหยัดเงินยังไง จะดูแลการเงินในครอบครัวเรายังไง จะช่วยพ่อแม่ยังไง ใช่ไหมลูก โอเค เห็นไหม ช่วยวางแผนทางการเงินเนี่ย คุณครูก็พูดไปแล้วว่าเป็นยังไง วางแผนทั้งอดีต ปัจจุบันจนถึงอนาคตเลยด้วยซ้ำลูก อนาคตอ่ะ หนูอยากมีบ้านสักหนึ่งหลัง เป็นบ้าน2ชั้นหรือ1ชั้น อาจจะเป็นบ้านไม้หรือบ้านปูน เห็นไหม เราก็ต้องวางแผนทางการเงินก่อนว่าเราจะเอาเงินส่วนนี้ไปทำอะไร ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อกระเป๋า ซื้อกางเกง ซื้อเสื้อ อาจจะเป็นของยิบย่อยของปัจจัย 4ในชีวิตประจำวันเรา เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค อะไรอีกเยอะแยะมากมาย เครื่องบริโภคเนาะลูกเนาะ โอเค ต่อไปใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็น อันนี้สำคัญที่สุดในชีวิตประจำวันเราณตอนนี้ลูก นะ ของที่ไม่จำเป็นอ่ะ ไม่ต้องไปซื้อ อย่างเช่น มีโทรศัพท์1เครื่องแล้ว แต่แค่อยากได้อะอยากได้เห็นเพื่อนมี อยากได้โทรศัพท์เพิ่มอีกหนึ่งเครื่อง อันนี้มันเป็นของที่ฟุ่มเฟือยมาก ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้เยอะแยะมากมายใช่ไหมลูก เราก็หยุดการใช้จ่ายช่วงนี้ไปก่อน เห็นไหมเพราะว่ารายรับเราไม่มีเลย มีแต่รายจ่ายอย่างเดียวอะไรแบบนี้ลูกเนาะอ่ะโอเค ต่อไปที่คุณครูบอกเลยว่าช่วยประหยัดเงิน อันนี้สำคัญที่สุดประหยัดเงินเนาะช่วยประหยัดจริงๆ เพราะว่าถ้าเราบันทึกจริงๆนะลูกนะบันทึกรายรับรายจ่ายในชีวิตประจำวันเราทุกๆวันเนี่ย จะช่วยประหยัดเงินได้เยอะเลยเนาะโอเคอ่ะ น้องนัทบอกว่ารายรับรายจ่ายนี่ง่ายสุดๆเลย ผมทำทุกวันเลยครับคุณครู ทำยังไงล่ะไหนบอกครูดูซิอ่ะแม่ให้เงิน100 บาทครับวันนี้นะ ผมอ่ะซื้อข้าวกลางวันไป50 บาท ซื้อขนมไป20 บาทครับคุณครู แล้วซื้ออาหารปลาตอนเย็นเนาะตอนเย็นผมอยากทำบุญน่ะวันนี้ผมก็เลยซื้ออาหารปลา10 บาท คงเหลือเท่าไหร่มีเงินอยู่100ซื้อข้าวกลางวันไป50ซื้อขนมไป20ก็เป็น70ละใช่ไหมซื้ออาหารปลา10 บาทก็เป็น80ละ100ลบ80เหลือ20 บาทถูกต้องอ่ะโอเคไปต่อ อันนี้เป็นหน้าตาของแบบบันทึกรายรับรายจ่ายนะลูก ช่องแรกจะเป็นวันเดือนปีเขาจะเขียนย่อนะลูกนะ วันเดือนปีเขาจะเขียนวอแหวนดอเด็กปอปาเนาะ แล้วก็รายการเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะ รายการก็มาจากแม่ให้เงิน ซื้อของขวัญ ซื้อขนม ซื้อน้ำเปล่า ซื้อน้ำโค้กก็ว่าไปลูกซื้อเยอะแยะมากมาย หรืออาจจะไม่ซื้อมีแต่เงินออมอย่างเดียวก็ใส่ในรายรับได้เห็นไหมรายรับก็จะมีหน่วยเป็นบาทแล้วก็เป็นสตางค์บางที่ใบเสร็จรับเงินอ่ะที่เราไป ซื้อของตามห้างสรรพสินค้าต่างๆก็จะมีเขาจะบอกสตางค์ไว้ด้วยใช่ไหม50 สตางค์25 สตางค์ก็ว่าไปใช่ไหมลูกเราก็เอามาใส่ได้ รายจ่ายบาทแล้วก็สตางค์เหมือนกันเป็นหน่วยเหมือนกันคงเหลือบาทสตางค์เหมือนกันมีหน่วยเป็นเหมือนกันเนาะโอเค อ่ะคุณครูยกตัวอย่างให้ดูอ่ะเริ่มตั้งแต่วันที่16 ธันวาคม พ.ศ. 2564 เห็นไหมถ้าอ่านแบบนี้คือเต็มตัวเลยใช่ไหมลูกแต่เราย่อออกมาเขียนง่ายๆไม่ต้องเขียนเยอะเนาะลูกเนาะอ่ะโอเคแม่ให้เงินเมื่อกี้เท่าไหร่ลูกแม่ให้เงินเมื่อกี้เท่าไหร่ให้น้องนัดไปเท่าไหร่นะ ให้น้องนัดไป100 บาทใช่ไหมเป็นรายรับนะลูกนะได้เงินมาเป็นรายรับ ไม่มีสตางค์ครับคุณครูโอเครายจ่ายไม่มีนะรายจ่ายไม่มีคงเหลือ100 บาท00 สตางค์ ซื้อข้าวกลางวันไปแล้วซื้อข้าวกลางวันไปแล้วเท่าไหร่ซื้อข้าวกลางวันไปแล้วเท่าไหร่50 บาท คงเหลือเท่าไหร่ซื้อข้าวกลางวันเป็นรายจ่ายนะลูกนะเหลือ 50 บาท 100 ลบ 50 เหลือ 50 บาทใช่ไหมซื้อขนมไปเท่าไหร่รายจ่ายนะลูกนะซื้อขนมไปเท่าไหร่เมื่อกี้ 20 ไหม20 บาท 00 สตางค์คงเหลือ 30 บาทเอา 50 ลบ 20 เหลือ 30 บาท 00 สตางค์ ต่อไปซื้ออาหารปลา ซื้ออาหารปลาไปเท่าไหร่ ซื้ออาหารปลาเป็นรายจ่ายไป 10 บาท 00 สตางค์คงเหลืออ้าว00 สตางค์หายไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมาเองรวมวันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรละคุณครู ใช้แค่นี้แหละว่าไม่ค่อยได้ไปไหนแล้วก็ไม่อยากใช้เงินเยอะอยากให้มีเหลือเงินออมบ้างอะไรแบบนี้เนาะเหลือ 20 บาทนะวันนี้นะโอเค รายรับรวมทั้งหมดของวันนี้ก็คือได้มาแค่100 บาท00 สตางค์รายจ่ายเท่าไหร่วันนี้โอ้ใช้จ่ายไปเยอะเลยนะตั้ง80 บาทเนี่ย คงเหลือเท่าไหร่ลูกคงเหลือเท่าไหร่คงเหลือ20 บาทโอเคประมาณนี้นะคุณครูอัดไปเร็วหน่อย ประมาณนี้นะลูกเนาะโอเค ง่ายมากง่ายมากๆเลยโอเคมาดูกัน อันนี้คุณครูทำตารางมาให้ ทำตารางมาให้เลยสวยมาก <laughs> แบบบันทึกรายรับรายจ่ายมีวันเดือนปีรายการรายรับรายจ่ายคงเหลือหน่วยเป็นบาทและเป็นสตางค์ ยังเหมือนเดิม อันนี้คุณครูหยิบมาจากตารางเมื่อกี้ใช่ไหมวันที่16 ธันวาคม 64แม่ให้เงินเท่าไหร่100ซื้อข้าวกลางวันเท่าไหร่ซื้อขนมเท่าไหร่อาหารปลาเท่าไหร่ โอเคต่อไปมาดูยอดเงินคงเหลือ ยอดเงินคงเหลือตรงนี้เห็นไหมเหลือ20 บาท เหลือ20 บาทเก็บเงินไว้เก็บเงินไว้เก็บเงินไว้ถ้าไม่ยกยอดมา เงิน20 บาทนี้จะหายไปโดยปริยายโดยเราไม่รู้เลยว่ามันหายไปไหนดังนั้นในวันที่17 ธันวาคม 64เราต้องเขียนว่าเงินคงเหลือวันที่16เงินคงเหลือวันที่16เหลือเท่าไหร่เอามาใส่ช่องรายรับ จะเหลือ100 บาทก็เอามาใส่ในช่องรายรับจะเหลือ 1,000 บาทก็เอามาใส่ในช่องรายรับแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทำอะไรเท่านั้นเองลูกเนาะ วันที่17 ธันวาคม 64น้องนัทบอกว่าพ่อให้เงิน200 บาทคุณครู ก็ใส่ในรายรับ ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลยก็คงเหลือ200 บาทใช่ไหมเงินคงเหลือวันที่16 ธันวา อย่าลืมนะ16 ธันวาตรงนี้ก็เอามาใส่20 บาทเนาะเป็นเงินรายรับ โอเครายจ่ายไม่มีแดดไปแล้วก็ คงเหลือเท่าไหร่ เอา 200 บวก 20 เป็นเท่าไหร่ลูก เป็น 220 บาท เห็นไหมรายรับเพิ่มขึ้น เพราะว่าวันนี้พ่อมีเงินให้ตั้ง 200แน่แล้วเงินเหลือจากเมื่อวานตั้ง 20 บาทแน่ ก็เป็น 220 บาท วันนี้ไม่อยากใช้เงินเลย แต่อยากซื้อ ดินสอสัก1โหล เพราะว่าดินสอใช้เยอะมาก ชอบวาดรูป เนาะ การซื้อดินสอนี่เป็นรายจ่ายเนาะลูกเนาะ เป็นรายจ่าย ซื้อดินสอ1โหล100 บาท โอ้ดินสอแพงจังเลยตั้ง100 บาทเนี่ย <laughs> 100 บาทเนาะลูกเนาะ แล้วก็คงเหลือเท่าไหร่ เอา220ลบ100 บาทเหลือ120 บาท เหลือ120 บาทเห็นไหมวันนี้ไม่ทำอะไรแล้ว กับข้าวก็คุณพ่อคุณแม่ทำให้แล้ว ขนมก็มีในตู้เย็นแล้ว ไม่ซื้ออะไรแล้ว อยากเก็บเงินไว้ดีกว่า เขียนว่ารวมเลยลูก 220 บาทใช่ไหมรายรับ รวมมาเนี่ย200บวก20เป็น220 บาท ไม่มีสตางค์ก็00ไป รายจ่ายเท่าไหร่วันนี้ซื้อดินสอแค่1โหลเท่านั้นเอง แค่100 บาทเนาะ คงเหลือเท่าไหร่120 บาท คงเหลือเท่าไหร่120 บาทก็เอา200ลบรอ100 บาทก็เหลือ120 บาท เห็นไหมง่ายมากเลยเนาะ ง่ายมากเลยสำหรับรายรับรายจ่ายของประถมศึกษาปีที่ 6 ก็มีประมาณนี้นะลูกนะ คุณครูฝากงานไว้เห็นไหมคุณครูฝากงานไว้ใบงานที่ 2 เรื่องรายรับรายจ่ายเป็นงานธุรกิจ อันนี้ลูกต้องรู้นะ แล้วก็ต้องทำให้เป็น ต้องรู้แล้วก็ต้องทำให้เป็นเนาะ ยังไงก็ส่งงานคุณครูในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะลูกนะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ